ครับวันนี้ตามใจหนูพาไป ขี่รถเล่นครับ จุดมุ่งหมายอยู่ที่บ้านทางสาย อ่ะไปกันครับ ไปปั๊มเท่งก่อนนะ ไปแวะเติมน้ำมันกันครับ
พยายามเดินหน้า
ลุย ลุยลุยเส้นบายพาสแล้วไปทะลุปาน แล้วปานยิงยาวไปถึงบ้านกูดได้เลยไหม
มันต้องลอกไปอ่ะ มันออกไปแค่ประมาณบันไอ้นี่ ตามเรื่องจังหวัด กุยมั้ง
กุย ไปลุยต่อ ตอนนี้ถึงทับสแกแล้ว กาแฟ แวะได้นะกาแฟ แวะต้มเลยไหม <laughs> ไปถึงนู้นดีกว่า ยามเที่ยงสักหน่อย นี่ก็ถึงทับสแกแล้วโอ้โหหอมเลย
หอมนะ หอมนะ
หอม
ผมผสมตัวอาราบิก้าของไอ้นั่นมาหน่อยหนึ่ง จริงๆเป็นโรบัสต้าของที่
พวกไม่รู้นึกว่าเป็นไอ้กัญชานะ <laughs> สมุนไพร ไปะลุยกันต่อ บ้านทางสายจุดมุ่งหมาย สแกนแล้วนวินฉีดวัคซีนไป2 เข็มแล้วครับตอนนี้ครบ3 เข็มแล้วนะ <laughs> โอเค ไปต่อ บ้านทางสาย เนี่ยเดี๋ยวต้มแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้มกาแฟแล้ว <laughs> จริง จะหลับ เดี๋ยวกินข้าวกันต้ม
จะรับอยู่
ถึงแล้วนะครับ นี่ไง คนละ150
พอดีเลย จัดไปแล้วเราอ่ะ สองตัวอันนี้สองหน่วย
นักเก่งเดี๋ยวทอนให้50เลือก แล้วครับบ้านทางสาย นี่แว้นกันมา 5 คัน โอเค แวะกินข้าวก่อนครับ จาก เอาของไปลงมาแล้วนะ แล้วใครจะนำไปผ่าแดงเนี่ย <laughs> ขึ้นวัดทางสายกันเลยปะ
ต้องไปตัวเองตามเดียวด้วย
<laughs> ไปกินข้าวก่อน ฟัง <laughs> ข้าวครับข้าวครับ ไส้อั่วแล้ว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเอาไป ช่วง โอ้ อิ่มแล้วครับ ไปต่อวัดทางสาย ลุย หน่อย unseen unseen
ที่นี่ชื่อเรียกอะไร
เขตถาวธงชัยถามลุงมาแล้ว นี่
วิถีชาวบ้านใช่ปะ
อืม ตกกุ้งตกหมึกกันนะ
เดี๋ยวเราไป
โอเค ไป เดี๋ยวขึ้นบนวัดต่อ <laughs> ถึงแล้วครับ วัดทางสาย ไป ลงมา ถึงวัดแล้วนะครับ หลวงพ่อ เป็นหลวงพ่ออะไรนะ ชื่อหลวงพ่ออะไรนะ เออไม่ดี เออ ชื่อหลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อสุด
หลวงพ่อสุด
สุดสุด
ใหญ่มากครับ สวยงามครับ วัดทางสาย เราเคยถ่ายลงไปแล้วรอบสองรอบไปแล้ว โอเค นี่ครับ มุมนี้สวยมากครับ มุมเรามองจากวัดนะเป็นนะ
เออ
โห เป็นหอชั้นๆ วิดีโออ่านไม่ชัดครับ แต่มาเห็นด้วยตาเปล่านี่โหสวย
มันเป็นเขาเหมือนในละครเลยนะ
เออ สวยสดงดงาม
เขาใหญ่มากแล้วก็มียอดมะพร้าวเป็นพุ่ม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 
สวยครับ
เพิ่งเห็นด้วยตาจริงมันสวย
เห็นทะเลเลยครับ นะ เราอยู่ข้างล่างกันนะ เราก็ไม่เคยลงมาข้างล่างจริงๆเนี่ยนะ โอเค สวยงามครับ หลังจากนี้เราก็จะไปเซเว่นแล้วก็กลับที่พักนะครับ
หาของกิน
หาของกิน
เสบียง
น้ำปัง
ส้มตำ
ส้มตำอีกแล้ว
มาทะเล
เดินขึ้น พระราชวัง ใช่ไหม <laughs> นี่ นี่ปลูกให้อย่างนี้
โอ้
<laughs> เออ ไป
อุ๊ยกำลังจะถามว่านี้คืออะไร
ขึ้น กัน ถึงแล้วนะครับ สวยสดงดงามครับ ข้างในห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ห้ามถ่ายรูป ห้ามถ่ายวิดีโอ สวยงาม ไม่ได้ใส่ถุงเท้า สวยงาม นี่ครับ ส่งแฟนขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับ ป้าย ใช่ไอหาดขาวๆตรงบ้านทางสายที่เราไปนอนจะไปนอนเออใช่ผมว่า ขึ้นมาไหว้พระแล้วนะครับ ไปเซเว่นแล้วก็กลับที่พักกันต่อ มาแวะริมทะเลนะครับ เข้าเซเว่นต่อครับทางผ่านแวะหน่อย ถึงที่พักแล้วครับบ้านทางสายฝนตก
อย่างนี้
<laughs> ฝนตก ดวลหม้อกาแฟได้จบไปแล้วนะครับ <laughs> ลืมถ่ายคลิปไปตั้งแต่ตอนแรก <laughs> นี่ครับฝีมือกับข้าวแม่เอาหน่อย <laughs> สุดๆนี่ครับซุ้มนี่เป็นของเรา <laughs> โอเคปะกางเต็นท์ต่อ ครับสภาพ รอกางเต็นท์ครับฝนตก เปิดศึกดวลกาแฟกันไปแล้ว โอเคกางเต็นท์ดีกว่า หลังแรกเสร็จไปแล้วครับรอในซุ้มเลย <laughs> นี่แต่งหน้า นี่ แก๊งเคชัว <laughs> เอานะ <laughs> ร้อนเอือดแน่คืนเนี้ย
อาจได้เราไปกันอะลมทะเลตีเข้า
โอ้โห
แล้วฝนตกวันนี้ด้วยเหนียวเลย
มันเหนียวแต่นี่ไม่เหนียวนะทีเนี้ยไม่เหนียว
ลมไม่มี
นี่แก๊งเคชัวนะ แก๊งเคชัวรอฝน เออ นู่นนี่ทีมงานเลยเนี่ย ยันวาง ว้าวนู่นอีกหลังนึง นู่นหลังเขียว <laughs> แต่นู้นจัดเต็มจัด กลัวฝนเหมือนกัน รูปค่อย พระขอให้พระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวพรุ่งนี้เช้า โอ้โห <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยเรียบร้อย <laughs> เช็ดเหนื่อย <laughs> อ่ะ พาดูบรรยากาศริมทะเลนะครับตอนนี้ โอ้โห ใช่ เอ้านี่มาอีกหลังเนอะ ถ่ายไม่ได้ เผื่อเขามากับใคร เราไม่รู้ แต่เกาะนู้นน่าไปนะ
โอ้จักรยาน สมัยยุค90นี่มี
อ๋อเดี๋ยวนี้มีบ้านข้างในนู่นแล้ว โอ้น้ำน่าเดินอยู่ เอาละครับไดไอซ์มาแล้ว นะที่เราเห็นนะวินจุดตรงนี้ที่เราเห็น นู่นวัดทางสาย โอ้ เนี่ยเกาะนู้นน่าไปนอนนะ โอ้น้ำน่าเล่นอยู่ โอ้ใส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 เจ๋วเลยแหละ เออ ไม่เหนียว น้ำลมที่นี่ลมทะเลไม่เหนียว
สงบเลย
ใสโย เอา ว่า ไงพวก ว่าไง มานี่ เร็ววิ่งมาเร็ว เร็ว นิ่ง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  โอ้แต่สุดจัดเหมือนกัน ได้เขาเรียกว่าได้อารมณ์อีกแบบ ฝน
คนขับตู้อะไรทะเลทะเลคลื่นสงบ
เดี๋ยวเช้าตื่นแต่เช้าเดินไปเรียบนี่เด้อ ดู น่าเดินนะนะวินนะพูดถึงน่าเดินไปถึงต้นตาลตรงนู้นเลยอ่ะ ต้องมาแล้วต้องมาแล้วนี่ <laughs> สุดๆ ทำการบรรเลงนะครับ ชิงช้ามาหมุนกันแล้วโอ้โห
เอาขาลงก่อน
เป็นเดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปให้มั้งนะ
เอ้ยเดี๋ยวเป็นต้อง มีเป๋าตังค์นะเดี๋ยวเป็นค่าทางนี้ไปนะ
ไปเล่นน้ำดีกว่า
เอาละค่ะทุกคน พาเด็กๆมาเล่นน้ำกันนะคะ ตอนนี้เด็กๆเล่นน้ำกันอยู่นะ โอ้โห เป็นไง
ต้องลงมาเชฟ
คันเปล่าคันเปล่า <laughs> โอ้โห โหทุกคนวิวดีมากเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ที่ชายหาดนี้ วันนี้เราเหมาหมด โอเคค่ะ เห็นไหมคะภาพบรรยากาศ โอ้โห
ยามเย็น
ลองกางกินกันดู
นี่บรรยากาศยามเย็น คนละซุ้มครับ <laughs> คนละซุ้มคนละซุ้มนี่
บรรยากาศชิวๆหลังอาบน้ำครับ ไข่ก็ยังเปียกอยู่เหมือนเดิม
อ่าฮะ
ลงหยดทางงาน
หมดแล้วข้าวเดี๋ยวนะ
ครับหมด กินมาเพื่อกินข้าวครับ
อ่า
ดูกินข้าวครับเพื่อสุขภาพ
นะครับ ทริปนี้ มาม่าเป็นหมันครับ
มาทริปนี้มาม่าเป็นหมัน
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อน
แล้วก็โยนมันโดน ถึงมาโยนทิ้งกันเลย สุดจัด
เจอราคาข้าวไปกะเพราจานละ60 40นะ ต้องให้นะ แต่ได้อยู่ได้อยู่กับข้าวได้อยู่ กินอะไรอยู่ครับ
อายุ
นี่กับข้าวของอ้อยกับมังนะครับ ยืมถ่ายไว้หน่อย เอานะ โอเค โค้ก บรรยากาศยามค่ำคืน โอเค บรรยากาศยามค่ำคืน สวยสดงามครับ แต่บรรยากาศดีมากๆครับ นี่ครับ มืดแล้วครับทะเลรอดู พระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับ
เปิดมาหอย
<laughs>
อัดเสียงไม่ถึงกินอัดเสียง
นี่กินห้อยค่อยเป็น
เห็นหน้าเห็นหน้าไม่รู้เห็นหน้าไม่รู้ใจ
นี่
ดูดูโอ้
หอย
อืม
หอยรอบดึกเลยนะ
รอบดึกรอบดึกเดี๋ยวคงรู้เรื่องเลย
พรุ่งนี้หรือคืนนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง
<laughs>
เพราะว่าหอยนี่นะไอ้เนี่ย หอยแครงเนี่ยปกติเราลวกนะเขาได้ให้เอาหอยลงน้ำเลยนะ
เขาต้องเทน้ำร้อนใส่เลย
แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ เพราะว่าหอยเนี่ยเอาเทน้ำร้อนใส่เพราะว่ามันจะสุกพร้อมกันแต่ถ้าหากว่าเอาหอยลงเปิดไปนะเราก็ต้มนะ
เข้ากันนะ
เดี๋ยวสุกก่อน
ล่างสุกร
นี่ครับ หอย
นะผมดู TikTok หรอก
เนาะ
ต้องดูพวกคนจีนอะไรนะบ้าที่ว่า
ครับมาดูคนนอนแล้วนะครับ ฝันดี มืด
ง่วงแล้ว
ห้องงานนะอ่ะนอนละ โอเค
มีหมอนไหม
พรุ่งนี้เช้าตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้น bye bye ครับเช้าแล้วครับตอนนี้ ได้เวลานั่งทำอุปกรณ์ <laughs> ศึกดวลหม้อแล้วครับตอนนี้ กาแฟ อ้าวยังฟ้ารอลุ้นครับตอนนี้ ฟ้าจะเปิดเปล่า แต่ตอนนี้กาแฟก่อน ลุย
ขนมปังหนม
นี่พี่เล่
ปุ๋ยเลย
ไอ้เก่งว่าไงพี่เล่
ทำอะไรทำยา
พี่เล่มาแล้ว
ดูกินนมบ้าง
โอ้6 โมงเช้าสภาพ
ผมมีเจ้าถิ่น
ตื่นจากทุ่มรอบทุ่มเนี่ยตีสี่อีกรอบ
ตี
ตีสี่
2 ครึ่ง
ผมเนี่ยได้ยิน
พี่อุ้มมา5 ทุ่มมารับผมไม่ได้ยินตอนผมกลับมาแล้วแล้วสิ
ผมสิผมตื่น5 ทุ่มครึ่งนะพอดีเลย
ตื่นดูบอลนะ
ตื่นมาเอ้ยวันนี้เลยยินเสียงเต้นข้างๆเรา
รีบ
รีบซิปเลยตื่น แต่ว่าจะตื่นขึ้นเสียหามั้ง
ฟ้า You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet. With you I 6 โมงกว่าๆ6 โมงนิดๆ อืม อ้าวผมคนคูลๆแล้ว
กล้วย
แต่เมียชอบเรียกคนคุยคุย
อย่างวันนี้
วันนี้
เราจะไปที่ไหน เราไปที่
ไปที่ตามใจต้องการแล้วกัน เพราะเราคือนักเดินทางไม่ใช่นักท่องเที่ยวนี่
นี่ จบ
ผมไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหนแต่ผมจะไปให้ไกลที่สุด
เป็นริ้วมาแล้วครับ ท่านผู้ชม นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ
ในเต็นท์มีเจ้าพาย
น่าจะเปิดน่าจะเปิดรอลุ้นแหละเนี่ย ตรงนี้เลย ลุ้นพระอาทิตย์ครับตอนนี้
นู่นคนก็ตก
เออ นี่ครับ
เอาฟ้าเปิดปุ๊บก็โอเค
ครับ ฝนมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ดูลมครับ โอ้ตรงนู้นขาวโพลนเลยทริปนี้มากับฝน มาความหนาว ใส่บาตรครับยามเช้าริมทะเล
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love
บรรยากาศรอใส่บาตร
I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away. Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
เลย
My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours. My love is forever yours.
เราไปใส่ดิ
เดี๋ยวก่อนนี่
ใส่บาตรเสร็จแล้วเราจะเดินเที่ยวกันนะครับตอนนี้ นี่ครับกระต๊อบของเขา ไปไหน
ไปเดินเที่ยว
หน่อยนะ เมื่อคืนนอนสบาย
โหหลับสนิทเลย
สิทธิ์สายหน้า
งงอะตื่นอีกทีตี 5:30 อากาศเหมือนนอนแอร์เบอร์ 25เลย
โอ้โหโคตรหนาวอะ
ใช่
สั่นเลยเมื่อคืนเนี่ย
เย็นสบายดีนะเอาถุงนอนมานะ เลิศห่มเข้าไปในนอน
แล้วดูบรรยากาศอื้อหือ
เราจะปั่นจักรยานไปนะ
ไปเที่ยวกันดีกว่า ดูบรรยากาศครับ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ไปอยู่นะ เป็นกิโลอะ ไปไหม
ไปเปล่า
ไปผมไป
ไป
ไปดี
พูดถึงตรงซุ้มนี่น่ามานอนกลางนะ
เป็นเจ้าหน้าที่อยู่นะ
โอ้โห นะครับ พนักงานเดิน โอ้ ย้อนแสงหน่อย จะไปหาหอยนางรม โอ้น้ำใส
นี่มันอยู่ในหอยสังอะ
โอ้
ผมเดินเหยียบตกไปบอกว่าวะเนี่ย
โอ้ดู
เยอะแยะเลย
ดูความใสของน้ำทะเล โอ้โห
ธรรมชาติดีกว่า
โอ้มึงนี่ โอ้โหเสียบรรยากาศก็หมด นี่ตามตั้งแต่ยี่ที่พัก
นี่น้ำแรงครับ
เดินเร็วเว้ย
นี่น้ำแรงไม่มีปู เอ้าข้ามเกาะมาครับ
เฮ้ย
มันร้อนแล้วนะ
หมาร้อนครับหมาเล่นน้ำโอ้งดงาม
เว้ยเม็ดมันไปนี่แหละแล้วไปบ่มๆอยู่มันน้ำปลาเยอะๆเพื่อจะเค็มๆขึ้น
ไม่ถึงนะครับทริปนี้ ต้องมาแก้ตัวนะ ไปะกลับที่พักละทริปครับว่าไง
ทุกคนคะวันนี้เราก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวต่อแล้วนะคะ
จบทริปแล้วครับ แต่ว่าทริปหน้าไปไหนก็ว่าอีกทีนึง
โอเค
แต่เราก็ EP เนี่ยจบกัน จบที่จุดกลางเต็นท์ให้บ้านหมู่บ้านทางสายโอเคอยู่
หมู่บ้านทางสาย
แล้ว EP ต่อไปคอยไปดูน้ำตกห้วยยางนะครับ
ห้วยยาง
กับเราก็จะแวะแต่ EP นี้ติดตามด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตามใจหนู บ๊ายบาย